ล่าสุด เสแมวยกผลโพลชี้คนคิดถึงทักษิณธนาธร แม้ถูกไล่กำจัดเพราะรัฐบาลหัวเก่าเกินไป เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พลโทภราดร พัฒนถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษพรรคเพื่อไทย อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้กล่าวถึงกรณีที่สมาชิก สวบางคนออกมาระบุว่ารัฐบาลสืบทอดอำนาจกำลังจะไปไม่รอด ขอให้รัฐบาลข้าราชการและสว ร่วมมือการปฏิรูปประเทศอย่างเร่งด่วนว่า คิดว่าการออกมาระบุเช่นนี้โดยไม่พูดถึงสส เป็นการกันท่าว่าถ้านายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจ ต้องตกเก้าอี้ไป คนใหม่ที่เข้ามาแทนต้องเป็นพวกตัวเองเท่านั้น ซึ่งไม่สำเหนียกเลยว่าที่มาของรัฐบาลและสวนั้น ประชาชนเขารู้ทันแล้วว่าเข้ามาด้วยการเขียนกติการัฐธรรมนูญให้พวกพ้อง ได้เข้ามากินตำแหน่งกันเอง ไม่ได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนแต่ประการใด แต่ที่น่าสนใจก็คือเมื่อเกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เกิดขึ้น ผลโพลกลับชี้ว่าประชาชนต้องการคนที่ชื่อ คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายก หรือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ มาเป็นนายกแก้วิกฤตปัญหาให้กับบ้านเมือง แม้ทั้งคู่จะมีอายุที่ห่างกัน แต่ต่างมีจุดเด่นคือเป็นคนรุ่นใหม่ ที่เราหมายถึงคนที่มีวิสัยทัศน์ ทันสมัย คิดใหม่ทำเป็น แต่ทั้งสองคนได้ถูกกำจัดให้พ้นทางเลือกเสียแล้ว พลโทภราดรกล่าวอีกว่า อย่างไรก็ตามตนอยากให้จับตาดู ภายหลังการปลดล็อก พรกฉุกเฉินเมื่อใดมีการจัดประชุมใหญ่ของพรรคการเมือง ที่ชะลอไว้ เมื่อนั้นจะได้เห็นภาพของการจัดองคาพยพใหม่ของเหล่าพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นพรรคเก่าหรือพรรคใหม่ที่เกิดเพิ่มขึ้น ควบคู่กับการได้เห็นตัวบุคคลรุ่นใหม่อีกจำนวนมากที่เสนอตัวมาเป็นทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน การเมืองก็เหมือนกับสุภาษิตที่ว่า กรุงศรีอยุธยาไม่เคยสิ้นคนดีเพราะ หก ปีที่ผ่านมารวมไปถึงวิกฤตการณ์โควิดที่เกิดขึ้น ประชาชนได้เรียนรู้ทั้ง น้ำตา และเชื่อว่าความอยุติธรรม และความอดอยากแร้นแค้นที่รัฐบาลก่อกรรมทำเข็ญไว้มันกำลังจะพาเราย้อนไป ย่ำซ้ำรอยประวัติศาสตร์ คือการล้มลงของรัฐบาลด้วยน้ำมือของประชาชนเฉกเช่นเคย แต่ทางออกจะไม่ซ้ำรอยเดิมเพราะคนรุ่นใหม่จากหลายพรรคการเมืองได้พร้อมเสนอตัวให้ประชาชนมีทางเลือกผู้นำคนใหม่ไว้แล้ว ทักษิณชมธนาธรยังหนุ่มมีอนาคตทางการเมือง ส่วนเรื่องกลับไทยมันมีเงื่อนไขอยู่
บีบีซีไทยสัมภาษณ์
คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายก ที่บ้านพักใจกลางกรุงลอนดอน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อถามว่าคนไทยได้ก้าวข้าม คุณทักษิณชินวัตรไปแล้วหรือไม่ คำตอบที่สวนกลับมาทันควันก็คือสาธุ ขอให้เป็นจริงเถิด มหาเศรษฐีหกหมื่นล้านปฏิเสธว่าการที่ชื่อของเขาปรากฏเป็นเจ้าภาพงานศพ ตามที่เขาบอกว่าเป็นการจัดแจงของสสในพื้นที่หรือการมีทั้งชื่อและภาพ อยู่บนขวดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคนั้นไม่ได้เป็นเพราะเขาต้องการกลับมาอยู่ในจุดสนใจอีกครั้ง ตรงกันข้ามเขาเชื่อว่าก้าวย่างใดๆต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง ไม่ให้ถูกมองได้ว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่เมื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าความช่วยเหลือที่เขาให้กับคนรากหญ้าที่เคยเป็นฐานเสียง ดูจะห่างไกลกับมหาเศรษฐีหมื่นล้านที่อายุการทำงานในสภาสั้น อย่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ผลิตและมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์มูลค่าหลายแสนล้านบาทต่อเครื่องให้โรงพยาบาลหลายแห่ง คุณทักษิณกลับมองว่าเป็นการกระทำที่จะส่งผลดีต่ออนาคตทางการเมืองของผู้นำคณะก้าวหน้า ธนาธรก็ยังหนุ่ม มีอนาคตทางการเมืองก็มีมาก แม้จะถูกลงโทษไปบ้าง ก็คิดว่าได้ทำ ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะตอนนี้คนไทยต้องช่วยกันทุกฝ่าย ถามว่าเมื่อกลางกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายนครมาฉิมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้เปิดเผยผ่านการสัมภาษณ์ทางโซเชียลมีเดียช่องหนึ่งว่า คุณทักษิณอยากกลับประเทศไทย ผ่านการเรียกร้องของประชาชน และความเมตตาของผู้มีบารมีในประเทศ เราก็รู้ๆอยู่มันมีเงื่อนไขอยู่ เขาบอกทั้งสำทับว่าคนรักประชาธิปไตยอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นคุณทักษิณยังพูดในเชิงเหน็บแนมอีกว่า วันนี้ยังเป็นคนไทยที่เขาไม่ให้เป็นคนไทยอยู่แล้ว พาสปอร์ตไทยก็ไม่มี อยู่เมืองนอก ก็ทำในฐานะคนเคยเป็นนายก มีคนเคยสนับสนุนเรามากมาย เราก็เป็นห่วงเขา ชาวบ้าน เท่านั้นเอง อดีตนายกที่ยังมีคดีความรอเขากลับมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์อีกอย่างน้อยหกคดี ต้องอยู่ในต่างประเทศในฐานะพลเมืองของชาติที่ตัวเองไม่ได้ถือกำเนิด แม้จะยืนกรานว่าไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธเรื่องที่บรรดาสสอีสานของพรรคเพื่อไทยยังคงทำหน้าที่สื่อกลางนำความช่วยเหลือจากเขาลงไปแจกจ่ายในพื้นที่ ก็ทำแบบเงียบๆ อะไรทำได้ก็ทำไป ผมเตือนเตือนหนึ่งก็ค่าใช้จ่ายสูง เลยต้องมาทำมาหากินที่ลอนดอน เดี๋ยวไม่พอกิน คุณช่อรับทำแคมเปญยิงเลเซอร์ พร้อมถูกดำเนินคดีถ้ามีกฎหมายเอาผิด เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวพนิกาวานิช แกนนำคณะก้าวหน้ายอมรับว่าการเดินสายยิงเลเซอร์ข้อความ จริงต้องปรากฏบนอาคารสถานที่ราชการเป็นกิจกรรมของคณะก้าวหน้า พร้อมทั้งแสดงความพร้อมที่จะรับทราบและสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม หากหน่วยงานภาครัฐเห็นควรตั้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดี นอกจากนี้ยังชี้แจงถึงเจตนาการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ ว่าเป็นการทวงถามความคืบหน้าในคดีอันเกี่ยวเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่จะสืบเนื่องถึงการนำตัวผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและคาดหวังที่จะบอกเล่าเหตุการณ์และประวัติศาสตร์การเมืองถึงคนรุ่นหลัง ทั้งนี้นางสาวพนิการะบุว่าการยิงเลเซอร์คือจุดเริ่มต้นของแคมเปญพฤษภา สามห้าทับห้าสาม ความจริงต้องปรากฏ หลังจากนี้จะทยอยปล่อยข้อมูลและสารคดี รวมถึงการฉายหนังออนไลน์ สาม วัน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ จะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆ ตลอดจนการเปิดพูดคุยกับครอบครัวของผู้สูญเสีย ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงระบุว่าเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบอยู่ ส่วนนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายชี้ว่าเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ต่าง ก็ปฏิเสธจะให้ความเห็นใดๆ ด้านพลโทคงชีพ ตันตรวานิช โฆษกกระทรวงกลาโหมเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการหรือกลุ่มการเมือง และเห็นว่าการพาดพิงองค์กรและสถาบันต่างๆ ทำให้เกิดความเข้าใจผิด และเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ซึ่งฝ่ายความมั่นคงกำลังติดตามและพิจารณาทางกฎหมายอยู่ และแม้จะเรียกประชุมตำรวจสืบสวนในพื้นที่นครบาล และฝ่ายกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ระบุเพียงว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาและเตรียมเรียกตัวมาสอบสวนข้อเท็จจริง แต่ยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวใดๆ กกต.ตีมึนสรุป ยึดเงินธนาธร ปล่อยกู้อนาคตใหม่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านไม่จบ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ประชุมกกต.ได้มีการพิจารณากรณีสำนักงาน เสนอแนวทางการดำเนินการหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ยุบพรรคอนาคตใหม่ จากเหตุกู้เงินนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรค หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท โดยกกต.ต้องดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พรบพรรคการเมืองที่กำหนดว่าพรรคการเมืองใดรับบริจาคเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคล หรือนิติบุคคลใดมีมูลค่าเกินกว่า สิบ ล้านบาทต่อปี ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา หกสิบหก วรรคสอง ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพรรค มีกำหนด ห้า ปี และให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ส่วนที่เกินมูลค่าที่กำหนดตกเป็นของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ที่กำหนดว่าผู้ดำรงตำแหน่งที่ในพรรคการเมืองหากฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบสอง รับบริจาคเงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด จากบุคคลนิติบุคคลต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น ทั้งนี้ทางสำนักงานได้เสนอประเด็นข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ให้ที่ประชุมได้พิจารณาหลายประเด็น ทั้งในเรื่องของจำนวนเงินที่จะต้องตกเป็นของกองทุน พัฒนาพรรคการเมือง ว่าเงินกู้ทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพราะเป็นเงินที่รับบริจาคโดยวิธีการที่ไม่ชอบ หรือเฉพาะเงินส่วนที่เกิน สิบ ล้านบาท ที่ถือว่าเป็นการรับบริจาคเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งพรรคอนาคตใหม่มีการชำระคืนเงินกู้บางส่วนให้แก่ นายธนาธรไปแล้ว จะต้องดำเนินการอย่างไร โทษปรับกฎหมายเขียนอายุความหนึ่งปี ซึ่งก็ต้องมีการพิจารณาว่าจะนับจากวันที่มีการกู้เงินหรือเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย หากนับจากวันที่มีการกู้ก็จะถือว่าเกินแล้ว เพราะพรรคกู้เงินก้อนแรก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสอง ล้าน จากนายธนาธรในวันที่ สอง มกราคม ปี หกสอง ที่สำคัญขณะนี้ ไม่มีพรรคอนาคตใหม่แล้วเนื่องจากถูกยุบพรรค ฉะนั้นจะดำเนินการเอาเงินนั้นมาเป็นของกองทุนอย่างไร จะสามารถเอาจากทรัพย์สินที่เหลือจากการชำระบัญชีได้หรือไม่ และหากไม่เพียงพอจะต้องดำเนินการอย่างไร และการดำเนินการจะต้องใช้การฟ้องคดีหรือไม่ ซึ่งที่ประชุมกกต.เห็นว่ามีปัญหาข้อกฎหมายซับซ้อนหลายประเด็น ดังนั้นเพื่อความรอบคอบในการดำเนินการ จึงให้สำนักงานนำเรื่องดังกล่าวเข้าหารือคณะที่ปรึกษากฎหมายของสำนักงานกกต.ก่อน จึงค่อยเสนอกกต.พิจารณาใหม่อีกครั้ง